บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คำที่ 1 กาลเทศะ กาลเทศะ คำที่ 2 ขนบธรรมเนียม ขนบธรรมเนียม คำที่ 3 ขวนขวาย ขวนขวาย คำที่ 4 คมนาคม คมนาคม คำที่ 5 คราวเคราะห์ คราวเคราะห์ คำที่ 6 ครื้นเครง ครื้นเครง คำที่ 7 คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ คำที่ 8 คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด คำที่ 9 คุณสมบัติ คุณสมบัติ คำที่ 10 ฆราวาส ฆราวาส